วันอาทิตย์กันก่อนเลยนะคะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ได้เจ็ดเหรียญขึ้นมาเป็นเจ้าชะตาพลังในเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะ การที่คุณจะคิดริเริ่มทำอะไรก็แล้วแต่นะเนี่ยพลังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินขึ้นมาเชียวนะคะ เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการเงินต่างๆนะคะ คุณบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการเงินดีๆ การเงินค่อนข้างขึ้นมาโดดเด่น การงานจะนำพาการเงินมาให้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อะไรทำได้ทำไปก่อนนะ คนเกิดวันอาทิตย์นะอย่าขี้เกียจนะคะ เดี๋ยวการเงินจะเข้ามาเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักครอบครัวในช่วงนี้ก็การพูดจากันนะคะ เกี่ยวเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ หันหน้าปรึกษาหารือกันดีๆ อย่าใส่อารมณ์เข้าหากันเป็นดีที่สุดนะคะ มาดูคุณที่เกิดในวันจันทร์กันบ้างค่ะ คุณที่เกิดในวันจันทร์นะคะสำหรับวันอังคารที่หนึ่งนะคะจะเป็นอย่างไรบ้าง คุณที่เกิดในวันจันทร์ในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายเยอะทีเดียว ช่วงนี้ภาระก็เข้ามาเอ่อค่อนข้างหนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็คุณเองค่อนข้างอึดอัดใจนะ เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ การเงินภาระเยอะ การกู้ยืมเงินอะไรต่างๆ ก็ค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนั้นมันเป็นหลักๆเลยทีเดียว คนที่เกิดในวันจันทร์ก็น่าเห็นใจทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบริหารจัดการเรื่องการเงินดีๆค่ะ ส่วนโดยทั่วๆไปแล้วนะคะ เรื่องของการงานนะ ก็ระวังการโดนโบยหรือว่าเอ่อเขาเรียกว่าหาทางออกยังค่อนข้างอึดอัดอยู่ แต่ก็ใจเย็นๆก็แล้วกันอย่าเพิ่งท้อนะคะ คนที่เกิดในวันอังคารค่ะ วันอังคารที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะ ใครที่ทำธุรกิจกิจการถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับวงการบันเทิง เกี่ยวกับการทำร้านอาหารนะคะ การทำผับทำคาราโอเกะอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ถือว่ากิจการอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คุณรู้จักเก็บออม หรือว่าเขาเรียกว่าหาความรู้ในส่วนของวิชาชีพของคุณนะคะต่อยอดไปเรื่อยๆนะ คนที่เกิดในวันอังคารถือว่าความประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำกิจการนะคะ การเงินการงานต่างๆ ไม่ว่าใครจะทำงานประจำหรือว่าทำธุรกิจของตัวเอง ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวค่ะนะคะ เรื่องความรักครอบครัวก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เดินทางท่องเที่ยวไปด้วยกันหรือมีอะไรปรึกษาหารือกัน ก็อยู่ในส่วนที่ดีนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร คนที่เกิดในวันพุธค่ะนะคะ คนที่เกิดในวันพุธนะ เพื่อนเก่าคนเก่าคนรอบข้างนะคะ ก็จะช่วยเหลือได้ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณติดขัดอะไรเขาก็จะให้ความชี้แนะ ให้การชี้แนะ ให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ เพียงแต่ว่าคุณเองในช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องอารมณ์หน่อยนะ คนที่เกิดในวันพุธนะ ช่วงนี้บางทีอารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะ มันรู้สึกว่าบางทีมันท้อแท้ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เซ็งๆเบื่อๆหลายๆอย่างนะคะ ไม่มีอะไรนะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้บางทีมันอาจจะมีอะไรที่มันไม่สมบูรณ์นะ เท่าที่ใจคุณต้องการแค่นั้นเอง เดี๋ยวก็ค่อยๆผ่านพ้นไปได้สำหรับอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะ ถ้าเกิดว่าคนเก่ากลับมาก็พิจารณาดูนิดนึงว่าเขาจะมีคุณคนเดียวหรือเปล่านะ คนที่เกิดในวันพุธนะคะ ส่วนคุณที่เกิดในวันพฤหัสบดีการงานนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นทีเดียวนะคะ แล้วก็คุณเองกำลังรอข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของการงานบางอย่างอยู่นะ การงานการประสานงานต่างๆ ถือว่าจะประสบความสำเร็จ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ดีสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะ ส่วนใครที่มีเรื่องของคดีความอยู่ก็จะเจรจาต่อรองหรือว่าพูดจาประนีประนอมกันได้สำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสค่ะ คนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ วันอังคารที่หนึ่งจะเป็นอย่างไรกันบ้าง วันอังคารที่หนึ่งกันยายน คนที่เกิดในวันศุกร์นะ ช่วงนี้ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการให้คำปรึกษาเป็นเซลล์ หรือว่าทำเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดนั้นประสบความสำเร็จได้ดีทีเดียวนะคะ การติดต่องานต่างๆนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ใครที่อยู่ออฟฟิศแล้วรู้สึกอึดอัดก็ลองหามุมนะคะ เปลี่ยนมุมอื่นกันบ้าง หรือว่าไม่ต้องนั่งอยู่กับอยู่กับที่นานๆนะคะ เป็นการเขาเรียกว่าเปลี่ยนมุมมองที่ดีนะคะ ออกเดินทางบ้างก็จะดีสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์จะได้ไม่เครียด ช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะกังวลใจบางทีคิดนู่นคิดนี่ไปเองหลายๆอย่าง เครียดโดยไม่รู้ตัวสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ มาดูคนที่เกิดในวันเสาร์กันบ้างค่ะ คนที่เกิดในวันเสาร์นะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าสิ่งที่ทำให้คุณหงุดหงิดใจก็ยังมีอยู่นะนะคะ แต่คุณก็สามารถที่จะเอาตัวรอดแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทีเดียว ไม่ใช่เรื่องอะไรหรอก มันก็จะเป็นเรื่องความรักนั่นแหละ ที่คุณยังเว่นเวอร์ <laughs> แล้วก็คิดแต่เรื่องเดิมๆอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักของคุณนั้นนะเขาเรียกว่าสองถ้วยนี่แหละนะ ยังไงก็ยังอยู่อย่างนี้แหละ ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนหรอก จะตัดสินใจยังไงมันก็ยังตัดสินใจไม่ขาด มันก็จะเป็นเรื่องจุกจิกหยุมหยิมกันไป ส่วนในเรื่องของการงานนั้นก็คุณก็ใช้ความรู้ความสามารถของคุณนะคะทำให้มีความโดดเด่นแล้วก็ความประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีทีเดียว เรื่องของการเงินก็มีใช้จ่ายปกตินะคะ ก็มีคนให้การช่วยเหลือให้การเกื้อกูลกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ